พระอุ้มหมาชีอุ้มแมว พวกเดรัจฉานวิชา เลยต้องกลายเป็นปอบ แปลงกายมาในร่างพระร่างชี เพื่อออกหาเหยื่อ
<laughs> กูจะกินไส้มึง แม่ชีมาทำอะไร กินไส้มึง
เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอนดาร์กเว็บวันนี้เตยเบิร์นไปเจอเว็บไซต์หนึ่งบนเว็บมืด ที่พวกเราสามารถสั่งซื้อพระอุ้มหมาชีอุ้มแมวได้ โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าพระอุ้มหมาชีอุ้มแมว ที่มาจาก dark web นั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราเลยจะมาลองสั่งซื้อพระอุ้มหมาชีอุ้มแมว จากเว็บไซต์นี้กันนะครับ และก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับ ถ้ากดกันแล้วงั้น ไปรับชมคลิปกันได้เลย เฮ้ยเตย นี่เราก็อยู่ในเว็บไซต์ dark web แล้วมันมีพระอุ้มหมาชีอุ้มแมวมาว่ะ โอ้โห คือมันน่ากลัววะ
โหน่ากลัวดี
งั้นเราลองไปอ่านข้อมูลก่อนละกัน พระอุ้มหมาชีอุ้มแมว ผ่านไปเคาะประตูบ้านไหน ความหายนะก็จะเกิดกับคนที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้น โอ้โห ความหายนะเลยเหรอวะ งั้นเราลองไปดูแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง คือภาพแรกเนี่ย ก็พระอุ้มหมาชีอุ้มแมวเลยเว้ย
อืมแต่แมวเป็นสีดำถูกแล้วนะ
อ๋อ คือมันต้องเป็นสีดำไง
ใช่ต้องเป็นสีดำทั้งคู่ทั้งหมาทั้งแมวเลย
อืม ภาพที่สองก็พระอุ้มหมาชีอุ้มแมวเหมือนกันว่ะ
นั่นไงแต่ต่างกันที่แมวเห็นปะ
อ๋อ คือแมวมันไม่ใช่สีดำอ่ะ
เออ
ภาพที่สามเณรอุ้มหมาว่ะ ดูดิ
อืม
น่า น่ากลัวว่ะ ดูตาหมาดิ
หมาน่าสงสารเนาะ
เออ ภาพสุดท้าย ผีแม่ชี โห ฟันอะ ดูฟันดิ
เออน่ากลัวแต่นี่มันแม่ชีฝรั่ง
เออว่ะ มึงว่าเราเอาภาพไหนอะ เราเอาพระอุ้มหมาชีอุ้มแมวแหละ
เออเอาอันแรกเลย
แต่เป็นไม่ใช่อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่เอาอันแรกเออ
เอาอันแรกใช่ไหม เออ พระอุ้มหมาชีอุ้มแมว ประวัติพวกเดรัจฉานวิชา เลยต้องกลายเป็นปอบ แปลงกายมาในร่างพระร่างชี เพื่อออกหาเหยื่อ โอ้คือปอบแปลงกายมาเหรอวะ
น่าดีน่าจะใช่นะ
โอ้ยเตย สนใจติดต่อที่อีเมลเนี้ย ปอบเลยนะเว้ย จะเอาไงอ่ะ
ไม่อยากเจอตัวจริงมันหรอ
เออว่ะ ว่าจะน่ากลัวขนาดไหนอะนะ
เออก็สั่งมาเลยอย่างนั้นน่ะ
งั้นก็ไปติดต่อที่อีเมลเลยแล้วกัน คุณผู้ชมครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ติดต่อไปทางอีเมล และได้ทำการสั่งซื้อพระอุ้มหมากับชีอุ้มแมวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทาง dark web เขาได้ตอบกลับมาว่าจะส่งพระอุ้มหมากับชีอุ้มแมว มาที่บ้านเราภายในอีกสองชั่วโมงข้างหน้า งั้นเราไปรอดูกันดีกว่า
เฮ้ยน็อต
ฮะ
มึงทำอะไรอ่ะ
ก็เนี่ยกูกำลังดูรูปแม่ชีอยู่เว้ยมึงดูฟันเขาดิโหยังแหลมอ่ะเห็นแล้วขนลุกว่ะ
เออแล้วยังไงอ่ะเขาส่งอีเมลมายังอ่ะ
งั้นแป๊บนึงเดี๋ยวกูดูให้ก่อน เฮ้ยส่งมาแล้วว่ะบอกว่าตอนนี้อยู่หน้าบ้านแล้ว
ก็ไปดูเลย
ไป ครั้งที่แล้วก็ไม่มานะ
เออ
เออครั้งนี้จะมาเหรอวะ
ก็ออกไปดูก่อน
เฮ้ยเตย นั่นแม่ชีปะวะน่ะ
เออเฮ้ย
เฮ้ย เขากวักมือเรียกเราด้วยว่ะ
เออ
เอ้า
เฮ้ย เฮ้ย
แม่ชีหายไปไหนไม่รู้ว่ะ
เอ้าแล้วไงอ่ะพระก็ไม่มีมาด้วย
ก็นั่นน่ะดิ
ใช่เหรอเขาไม่เห็นอุ้มแมวมาเลยนะ
เออว่ะใช่ตัวจริงเหรอวะ
ก็นั่นน่ะดิ
ยังไงอ่ะ
แล้วทำไงอ่ะเราอ่ะ
ก็นั่นน่ะดิ
ผมว่าถ้าไม่ดีแล้วก็ว่าเราล็อกประตูขึ้นไปนอนเลยดีกว่า เฮ้ย
เสียงหมาเห่าด้วยว่ะ
กูว่าถ้าไม่ดีแล้วมึงล็อกประตูแล้วไปดีกว่าเราอ่ะอยู่ไม่ได้ละ
ไป
ฮ่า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  ฮ่า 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 กูจะกินไส้มึง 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 กูจะกินไส้มึง
กูหิว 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 กูหิว
แม่ชีมาทำอะไร
กินไส้มึง
<laughs>
อืม อ่ะอืมอืม อืม อืม
โอ้ย อะไรวะ เสียงอะไรวะเตย ได้ยินเสียง ไอ้เตย เฮ้ย มันหายไปไหนของมันวะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้าเฮ้ย ทำไมเราแต่งตัวอย่างเงี้ย เฮ้ย นี่มันจีวรพระนี่หว่า เฮ้ย อะไรวะ มันเกิดอะไรขึ้นวะ ไอ้เตย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย แต่งตัวอย่างนี้ได้ไงวะ หายไปไหนวะไอ้เตย เฮ้ย มันจะมีไหมวะ เตย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อี เลือด อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เตยมึงทำอะไรอ่ะ